รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านนายอำเภอจึงได้ทำโครงการนี้การที่จะนำสิ่งของไปมอบให้ กิจกรรมนี้ก็จะมีสี่ครั้งนะครับจะมีสี่ครั้งด้วยกันครั้งนี้เป็นครั้งที่ นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการหรือเป็นกิจกรรมที่ กราบสักการะ บูชาแด่องค์พระรัตนตรัย ต่อจากนั้นให้ท่านนายอำเภอแสดงความเคารพนะครับเปิดก็ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงข้างหน้านี้ ยามิ อิมินาสกาเลนะ นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
จามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติย
ทุกรูปนะครับที่ได้เดินทางมาเมตตาเจริญธรรมให้กับพวกเรา ในการที่มีแนวคิดที่จะร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครอง ฝ่ายท้องที่ นะครับแล้วก็ผู้บริหารของถิ่นพี่น้องข้าราชการในพื้นที่ของ อำเภอสามโคกนะครับจัดกิจกรรมตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในวโรกาสครบหกรอบนะครับ
ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำเอาสิ่งของต่างๆมีข้าวสารเป็นต้น
ประสงค์ในเจตนาที่ได้ทำกิจกรรมหรือโครงการนี้ขึ้น นะครับเพื่อมอบให้กับผู้พิการนะแปดร้อยกว่าแปดร้อยแปดสิบนะครับ แต่ว่าวันนี้ข้าวสารนะครับก็มีนะครับจากสัพพะอันตรายทั้งหลายทั้งมวล แล้วก็มีพระธรรมนะครับนั้นน้อมถวายเลยนะครับไม้ธงไม้สวรรค์นะครับนั่นคือพระธรรม พระพุทธพระธรรมและเรามีใหญ่นะครับวันนี้ประโยชน์เกิดสามประการหนึ่งนะครับได้ถวายเป็นพระราชกุศล นะครับแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลของทุกท่านและได้ช่วยเหลือผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง นะท่านก็จะแยกท่านนะเป็นอาหารสดนะแต่ว่าข้าวสารอาหารแห้งท่านไม่เอาท่านประเรียนสองมอบคืนนะลูกศิษย์ช่วยด้วยลูกศิษย์ช่วยด้วยนะ เออนะครับมีของใส่รับรับจากท่านด้วยลูกศิษย์เอาไว้ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฝากด้วยกำนันฝากช่วยด้วยติดกระเป๋า ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนั่งกองกลางลงแล้วว่าไงก็เข้า เราก็ตั้งเพราะเราไม่ฟั่นเฟือเออนะครับเราก็นะครับทำตามกำลังศรัทธา แต่วันที่ดีท่านบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ที่จริงพระเนี่ยแต่ละวัดก็ช่วยนะครับก็ช่วย แต่ว่าบางทีมันก็ไม่บ่อย นะครับ
ไปไหนแม่ ไปไหนแม่ ไปไหนแม่
อาตมาภาพพระมหาจุมพลจิตตาพโล เจ้าคณะอำเภอสามโคกเจ้าอาวาสวัดตำหนัก วันนี้ได้มีกิจกรรมร่วมกับ หน่วยของราชการมี อำเภอสามโคกมีนายอำเภอสามโคกเป็นต้น พร้อมกับ ฝ่ายปกครองอีกสี่ตำบล ก็คือตำบลบางเตยตำบลสามโคก ตำบลกระแชและตำบลบางโพเหนือ ได้มีกิจกรรมร่วมกันจุดประสงค์คือต้องการที่จะเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ ในวโรกาสครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา จึงได้ทำการทำบุญตักบาตรวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะนำ วัตถุสิ่งของที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไปมอบให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ที่จะได้ไปใช้ในการดำรงชีพเพราะฉะนั้นในโครงการนี้จึงเป็นแนวดำริของนายอำเภอสามโคกได้มาปรึกษากับทางคณะสงฆ์ จึงได้ดำเนินการกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นที่นี้เป็นครั้งที่สอง ซึ่งจะจัดขึ้นอีกสองอีกสองครั้งก็คือครั้งที่สามและครั้งที่สี่ในอนาคตต่อๆไป ส่วนสถานที่และ เวลาก็จะได้กำหนดอีกเช่นเดียวกันในโอกาสนี้เป็นตัวแทนของ ญาติโยมแสดงความขอบคุณทุกฝ่ายที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จ วัตถุประสงค์คือต้องการที่ทำให้ผู้ยากไร้ได้เกิดความสบายมากขึ้นจึงขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆฝ่ายมาณโอกาสนี้